สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel
Watch My Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งวันนี้นะคะ
วันนี้
ก็ยังคงอยู่ในงานประกาศรางวัลมาม่าถูกต้องมาม่าและก็วันนี้เนี่ยเราก็เลือกทำวงลูกสาว
วันอืมมาม่า สุดจึ้งนะคะ สาว
วงลูกสาวของเรา
ลูกสาวของลูกสาวของแม่ใช
ใช่ที่เราติดตามน้องมาตั้งแต่แรกเลย
่ เดบิวต์เลยจ้า
อื ม
ถูกต้องนั่นก็คือ aespa I'm gonna the next level
เออ
เออ ทุกคนนั่นแหละครับ วันนี้เราก็เลยมาจัดโชว์ใน stage MAMA ของน้องๆ
ใช่
ให้เราได้ดูกัน
จกจกไปเลยเต็มเต็มนะคะ
ใช่แล้วจ้า
ใช่ครับผมเหมือนกับว่าน่าน่าจะมี สองเพลงเนาะ
สองเพลง
ใช
แบทเอ่อ
่ อะไรนะ
Next Level กับ Savage ถูก
เรียกกับซาเบจ
Savage
ต้องนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าก่อนจะไปดูก็อย่าลืม
ใช่แต่ว่า
กดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยจ้า
ถูกต้องครับผม
แล้วก็อย่าลืมไปดูเต็มๆ ใช่ไหมคะพี่เติ้ล
ได้ใน Facebook
Facebook
บุ๊ก
เหมือนเดิมนะครับผม
นะ ปักพินไว้ข้างล่างเนอะ
ใช
ใช่จ้า
่
โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเล
ไปดูกันเลย
ย
ขอจับเพื่อนเลยปะ
อ่า
ทุกคนดูหายใจแบบ
ดูแบบ
เบาๆแบบคลิปคลิปคลิปจบแล้วทุกคน้
เฮ้ย จบแล ว
ปังหลายปังเวอร์
อย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook นะครับ
Facebook
ทุกคนพูดเลยว่านี่คือ
เป็นไงคะ แม่แม่เลี้ยงมาแต่เกิดตั้งแต่คลอด
นี่คือแบบว่า
ภูมิใจมาก
ความภาคภูมิใจของพวกเราที่เราแบบเหมือนเราแบบติดตามมาตั้งแต่แรกอะนึกออกไหม
จริง เนาะ พอรู้ว่าแบบ เอส เอ็ม จะเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ก็จับตาดูกันเนาะตั้งแต่ตอนนั้นว่าเอ๊ะ
ใช่รอดู
จะออกมาแบบ
อืม
ในรูปแบบไหนแล้วคือพอเห็นตั้งแต่แรกโอ้โห next level จริงๆนะคะ
สวยเนอะ
อืม
ออกมาเป็นแบบ
ทุกคนเก่งมากเลยอะคือแบบ
คือ ใช่
ปีเดียวเองป่ะ
คือตอนนั้นคือน้องก็เก่งแล้วนะคือเรารู้สึกแต่ว่าพอเห็นวันนี้อีกอะ
จริงๆเพราะ น้องน้องเพิ่งเดบิวต์ครบหนึ่ง
เดบิวต์
ใช่ไหมไม่ไม่
ปีเองนะตั้งแต่ก็คือ
อืม
นาน
เพราะว่าเหมือนน้องอะเดบิวต์ในช่วงปลายปีขีองสองพันยี่สิบ
ป ของสองยี่สิบใช
อืม
เออแล้วเนี่ยพอ่หนึ่งปีทุกคนเรารู้สึกว่า aespa เป็นวงที่เติบโตแบบเร็วมาก
เร็วเนาะเรารู้สึกว่ามันเร็วสำหรับเราที่ที่ดูหลายๆวงมารู้สึกเร็วจริง ๆ แบบเร็วอ่ะ
อื
อืม และเป็นวงที่มีศักยภาพทั้งทั้งสี่คนอะ
ม
member ทุกคนเก่งมากๆเลยนะ
ใช
จริง ทุกคนพร้อมแล้วดูแบบมีของ
่
เรื่องร้องเรื่องเต้น
เยอะ
inner
ใช
ต่างๆรูปร่างหน้าตาทุกคนดีหมดเลยอะ
่
น่ารักมากเลยอะทุกคน
จริง
แล้วเพลงมันแบบเขาเรียกว่ายังไง
มันคือ signature ของ aespa
ของ aespa แล้วคือที่แบบหลายๆแบบที่เราได้คุณยูยองจินมา แล้วก็รู้เลยว่าแบบเออ
อ่า
signature เขาแบบท่อน bridge มันจะเป็นอย่างนี้ เพราะตอนแรกที่พี่ไว้บอกว่าที่ที่ตอนนั้นที่เราทำเป็น reaction เพลง next level ไว้บอกว่าเพลงมันคุ้น
React Next Level อ่ะ
อ๋อ
มาก มันมาจากเพลงไหนวะ
เออเออ
ฉันอะฉันอะไปฉันอะเคยไปดูคลิปคลิปหนึ่งมา
อือหือ
เขาบอกว่าเหมือนกับว่า เออลิซูมันอะแบบฟังเพลงเนี้ยแล้วบอกรู้สึกว่าอยากได้เพลงเนี้ย
เหรอ
มาทำ
เออ
ก็เลยไปก็เลยซื้อก็เลยไปซื้อลิขสิทธิ์มาทำแล้วก็
ไปขอซื้อลิขสิทธิ์หรืออะไรใดๆนี้
แล้วก็เอามาแบบให้คุณยูอยากจินทำ
เออมาทำใหม่อะไรเงี้ยเพื่อเพื่อแบบพอฟังแล้วแบบเว้ยอยากเอาเพลงเนี้ยมาทำให้แบบ
มาดัดแปลงนิดๆนะ
เออ
เป็นเป็นเพลง girl group ของของค่ายตัว
อืม
อืมอืมอืม
เองอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
ก็ถ้าไม่ใช่
เออแต่มัน
อืม
aespa ก็ไม่รู้จะใครจะร้องนึกออกปะ
ว้าวนะ
แล้วก็เลยเป็นปรากฏการณ์อะเพลงเนี้ย
เออจริงใช่
คือทุกคนต้องเต้นได้อย่างไอดอลเกาหลีหลายๆวงอะไรอย่างเงี้ยในวงการเกาหลีคือเรา
เนาะ
ทุกคนต้องเต้นได้
รู้สึกว่า ใช่ทุกคนจะต้องแบบ next level คือแบบ
แล้ว
เวลาเราดูเวลาเราดูไลฟ์อะทุกคนก็จะแบบว่า
ทุกคนต้องได้อะ ใช่มาแล้วมาแล้ว
ทุกวงที่มีก็ต้องมีอย่างเงี้ยทุกคน
จริง
รู้สึกมาสำเร็จเนาะหมายถึงแบบ
แล้ว
อืม
โดนแบนในช่วงเทศกาลสอบด้วย
ทำไมอ่ะ
ก็บอกว่าห้ามฟังเพลงนี้ช่วงสอบสอบไอ้เหมือนสอบสอบเข้ามาเออเพราะไม่งั้นอาจจะทำให้ไม่มีสมาธิ
ซูนึงอะเหรอเออ
มันหลอนอยู่ในหัวหรือเปล่ามันแบบ
จริงไหมเนี่ย
เขาแบนกันเพลงนี้ตอนช่วงสอบอะ
ไม่งั้นคือพอฟังอ่ะมันจะแบบมันจะมีคำว่า next level อยู่ในหัวเยอะอะ
เฮ้ยอันนี้ไม่รู้จริงนะ เออเออ เออ
นึกออกไหมขนาดขับรถอะบางทีอะมึงนึกถึงอะมันก็จะแบบเจอ
เอออย่าขยับอย่าขยับ
อย่างเงี้ยนึกออกปะเขาเขาบอกว่าห้ามฟังไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีสมาธิทำข้อสอบ
เข้าใจ เออ
เอ็นดู
เฮ้ยแต่มันมันสร้างปรากฏการณ์จริงๆนะ มันเลยทำให้แบบ มันมันยิ่งโตเร็วขึ้นไปได้อีกแบบเยอะมากๆ แล้วแบบการ position ของวงด้วยที่แบบ
อืม
เราคิดว่าเรายังไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้มาแบบ
สักพักหนึ่งเนาะ
ไม่ใช่สิ ใช่สักพักหนึ่งด้วยแล้วก็อะไรมันเป็นอะไรที่มันใหม่อ่ะ คือเหมือนเขาแบบกล้าที่จะลองกล้าที่จะทำอะไรที่มันแบบอย่างเงี้ย
อืม
เราไม่เคยเห็นพี่สาว อีกสี่คนทะลุมิติออกมาเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พี่สาว เอไอ
ก็เป็น member แปดคน
ใช่ เป็น member อีกสี่คนเราก็เลยแบบวู้แล้วแบบ
มันดูล้ำสมัยเนาะ
ใช
ใช่จริงๆก็อ่ยากดู
หมายถึงว่าทุกอย่าง
stage น้องๆมานานเนาะแบบก็เลยแบบเออ
อืมอืมเออได้เห็นแล้ว
เลิศ
อืม
ไม่
ใช่
ปกติที่เราดูก็จะเป็นแบบ
ไหว
เอ็ม วี มีแบบ
เอ็มวี
เขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆแบบ
งานประกาศรางงานงานงาน
แบบเหมือนที่อยู่ในสตูอะไรเงี้ยที่เรา
เออเออ
เอ่อ
เคยดูอะไรเงี้ยเนาะไม่
เออใช่ใช่ใช
รายการรายการเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ค่อยได้เคยเห็น่น้องดู stage ขนาดนั้น
อืม
พอแบบมาดู stage ใหญ่ๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
แผ่วปะปังปะ
ไม่แผ่วเลยปังมากปังไม่ไหวปังปุริเย่
ไม่แผ่วเลย สวยมากเลยแล้วทุกคนตามกล้องเก่งจริงตั้งแต่แบบคือใน
ทีเดียวอ่ะ
เอ็ม วี หรือในสตูที่เราเคยดูอันนั้นนะก็คือน้องแบบ
จริง
ตามกล้องเก่งมากแล้วแบบสวยมากคือทุกคนแบบสวยอ่ะแบ
อืม
จะบอกว่าไงวะแบบพี่เตยอ่ะพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบมึงลองดูดูน้องดีน้องเต้นลายผู้ชายมากแบบเขาเรียก
บดีอ่ะ อืม
เต้นแข็งแรงเต้นแข็งแรงเป็นเป็น
ว่าไงแข็งแรงมาก
น้องเต้นล็อกท่าแบบ
ปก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 
มันแบบ ปัก
เหมือนวงบอย
ปกปก
ปักปักปัก
แบนด์เนาะแต่ว่าเก่ง
เออเหมือนวงบอยแบนด์
ใช่
มาก
ใช่
แล้วแบบสวยทุกคน
และเต้นทุกคำเลยอะ
จริง
เป็นไงคะน้องหนิงหนิง
โอ้ยน้องนี่หนิงแซ่บมากแบบเป็นเป็นอีกคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า character ชัด inner ดีเสียงไม่ต้องพูดถึง
สายตาเนาะ
สายตาที่แบบอุ้ย
อืม ขนลุกขนพองทีเดียว
ขนลุกขน
จริง
เชียว
พองนะ
เสียงดีมากจริงๆพี่เลยคือแบบว่าตอนที่แบบช่วงแบบน้องมี high note หรืออะไรเงี้ยคือแบบโหเสียงน้องแบบดีมากอะ
ใช่
ตัวเล็กแต่แบบพลังแบบ
โอ้แต่เขาตัวเล็ก
เล็กพริก
ใหญ่มาก
เนาะเล็กเขาตัวเล็ก
ขี้หนูเล็กพริกขี้หนู
ใช่ตัวเล็กแต่แบบ
มากเล็กจิ๋ว
จริงๆ
พลังแบบเยอะมากอะเออน่ารัก
แบบ
ใช่
ต่อไปเป็นใครดีคะ
ชอบ
น้องหนาวเป็นไงบ้าง
น้องหนาวน่ารักมากเลยทุกคน
ผมน่ารักมากอันเนี้ย
เดี๋ยว
เพราะมันเหมือนตอนนั้นน้องผมสั้น
ใช
ใช
ไหม
่ช่วงช่วง เอ็ม
่
วี ที่เราดูก็คือน้องตัดผมใช่ไหมตอนนี้เหมือนอาจจะต่อหรืออะไรเนี้ยเราไม่แน่ใจเนาะก็คือเขาสวยอะแบบมีความแบบสวยน่ารักแล้วก็อีกเป็นอีกคนหนึ่งที่พลังเสียงแบบดีมากร้องเพลงแบบเพราะมากเป็นแบบน่าจะเป็น
อืม เนาะ
vocal คนหนึ่งที่แบ
เป็น vocal บอกว่า
ใช่ไป
บดีงาม
เคยดูว่าเป็นแบบ
vocal
ดีเลิศ
ลูกศิษย์ยูยง
เออยง
อ
จิน
จิน
ืมน้องแบบเก่งแล้วเราก็รู้สึกว่า วงนี้คือไปได้อีกไกลอะ
ใช่
โหไกลมากแล้วรู้สึกว่าแบบ
มากๆ อืม
ทุกคนพร้อมอะแล้วรู้แบบเธอดูคาริน่าเดี๋ยวโอ้โห
คารีน่าเป็นยังไงคะ
แบบ ฉันไม่ไหวแล้วน้องเหมือนน้องเหมือน
คารีน่า
เอ ไอ เลยแบบหน้าแบบ
น้องสวยมากเป๊ะปังมาก
สวยมาก
ใช่คือไม่เคยแบบ
เนาะ
วาย เอส เอ็ม ได้เรื่องการที่จะแบบคือเขาชอบสไตล์นี้แบบ
คัดหาเด็กมาที่เป็นแบบ
อย่างนี้จริงๆอ่ะ
type ประมาณนี้อะเนาะ
ไอของเขาอะแบบตกที่จากเขาเรียกว่าไงตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นอะนะ
ใช่ความสวยความงามนั้นไม่อาจจะแบบ
เออ
โอ้โหแบบ
มีใครแบบว่า
เหมือนแบบว่าความงามเนี้ยมันอยู่ใน
ปรามาสได้
ดี เอ็น เอ ของเด็กค่าย เอส เอ็มเป็น
เออประมาณ
ใช่ค่ะพี่
ดีเอ็นเอของเด็ก
นั้นนะทุกคน
เตย
ค่าย เอส เอ็ม
แล้วคือหน้าเป๊ะมากเราเคยดูเราเคยเห็นในทวิตเตอร์แบบเป็นรูปก่อน P-Day ของน้อง
ก็ได้อย่างนี้ป่ะ
ก็คือหน้าแบบนี้เลย
หน้าแบบเนี้ย คือก็สวยอะทุกคนคือแบบโอ้
แล้วเขามีไฝเสน่ห์ตรง
อุ้ย
อืม
เนาะ
ใช่ไหมเป็นแบบคนคนสวยที่
สวยใช
ใช่
ต้องต้องมีกัน
แล้วคารีน่าก็คือแบบว่าเต้นแข็งแรงมากเนาะ
่ หูแบบ
คือแล้วเขามีความแบบลุคเป็นแบบอย่างที่พูดกันก็คือแบบเท่แล้วก็แบบดูแบบเซ็กซี่ด้วย
ใช่
ใช
อะไรอย่างเงี้ยเออ
่
แบบน่ามองดูแล้วแบบเพลินตา อีกคนหนึ่งก็คือน้อง
โอ้ย โอ้ยเรา
จี
จีเซล
ชอบมากเลยอ่ะโอ้ยน้องน่ารัก
เซล เธอ
จีเซลจะมีความแบบว่าได้แรป
มาก ใช่
บ่อยๆ น่าจะเป็นทางแรปของของวงหรือเปล่าอันนี้เตยไม่แน่ใจ
เขาเป็นคนญี่ปุ่นที่น่ารักมากนะ
น่ารักแล้วก็คือพอแรปออกมาทีโหมีเสน่ห์มากอะทุกคนเราชอบมากเลย
จุง ใช่
ใน Savage นี่คือแบบว่า โอ้ ชอบ
เราว่า vocal ทุกคนเลยนะวงเนี้ยแบบ
vocal ทุกคน
อืมทุกคนเสียงดีหมดเลย
แบบทุกคนเสียงดีมา
เต้นดีเสียงดีคือ
ก เฮ้ย
ใช่
ครบเครื่องไม่ดังได้ยังไงทุก
จริงแม่
พี่งูก็พี่งูก็แตกแต่ก็เลื้อยมาเลย
คน
พี่งู
สิคะ
พี่งู
ก็เลื้อยมาเลยสิคะ
พี่งูทาลุมาเลยจ้ะ
พี่งูแบล็กแมมบ้านะ
ทาลุ
จริง
โอ้โห
โอ้ยเราอยากเราอยากแบบเห็น stage ของน้องอีกเยอะๆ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 เลยรู้สึก
เนาะ
อืม
ว่ามันจะต้องมีอะไรให้เราได้เซอร์ไพรส์อีกเยอะกว่านี้แน่นอน
ใช่ อยากให้น้องแบบเติบโตน้องมี stage อะไรหลายๆ stage ให้ขึ้นแล้วน้องจะได้มีแบบประสบการณ์แล้วเราก็จะได้ดูอะไรดีๆแบบจาก
จริงจริง จริง
จริงเพราะเราเชื่อว่า
น้องอีก
จริง
aespa จะต้องเติบโตได้อีก
อย่าง
จริง
อย่างยิ่งใหญ่อ่ะ
ยาวไกลเนาะ
แล้วอีก
เนาะ
ใช่
อย่างหนึ่งในปีนี้คงจะต้องมารอลุกดูกันเนาะว่า
อุ๊ย
น้อง
ว่าน้องจะมีอะไรออก
จะมี first อัลบั้มหรือเปล่าเอ
เอ
มาอีกบ้างให้
อ
อ
เราติดตาม เพราะว่าเรารู้สึกว่างานน้องทุกงานที่ผ่านมาไม่ธรรมดา
ใช่
ว้าวซ่าหมดทุก
จริง
ทุกตัวนะคะทุกคน
จริงทุกคนก็เนี่ยแหละ รอดูว่าแบบปีนี้จะมีอะไรออกมาให้เราวู้ว้าวกันอีกเอ็มวี
ใช่พวกเราไม่พลาดแน่นอนเนาะ
ไม่เคยธรรมดาเลยนะ
ใช่ทุกคน
จริงแม่
ครับผมเนาะก็ประมาณ
อืม
จุใจใช
นี้จุใจรู้สึกดีใจที่ได้ดู
่
จริงฝากทุกคนรักน้องๆ
มากทุกคน
จร
เยอะๆ ให้กำลังิใจน้องเยอะๆนะคะ
ง
ใช่ครับผมก็หวังว่าทุก
เย้
ทุกคนจะชอบคลิปนี้
คนจะชอบคลิปนี้วันนี้พวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย
ต้องอย่างนี้ค่ะเอ้ยเอาพี่เตยไม่มีคนทำด้วย
พี่เตย พี่เตยทำ
ไม่เป็นไรค่ะ Savage
วู้